กไร้ มีการลงพื้นที่ไปสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่สี่กองกำลังผาเมืองจัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับชุมชนและประชาชนบ้านแม่ค่อนนะคะเข้าดำเนินการรื้อถอนบ้านหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมค่ะ บ้านเลขที่ ห้าทับหนึ่ง หมู่ที่สี่ ที่ตำบลเมืองงายอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็เป็นบ้านของนายเทียนบุญสูงอายุ เจ็ดสิบสาม ปีและนางสุมิตราบุญสูงอายุ หกสิบเอ็ด ปีสองสามีภรรยานะคะซึ่งก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงจากโรคเส้นเลือดในสมองแตกทั้งสองคนซึ่งพอเป็นเส้นเลือดในสมองแตกแบบนี้ทั้งคู่ไม่สามารถทำงานได้และไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ
ครับ
ขาดแคลนรายได้ค่ะและบ้านหลังนี้ก็อยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสามคนรวมไปถึงบุตรชายด้วยค่ะ
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สี่นะครับก็ได้มีการมอบเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งครับเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและก็เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัว ในครัวเรือนด้วยนะครับระหว่างดำเนินการก่อสร้างบ้านใหม่ให้แล้วก็ได้มีการมอบเครื่องดื่มให้กับผู้นำชุมชนเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจในการปฏิบัติงานร่วมกันแล้วก็ถือว่าเป็นความมีน้ำใจของคนในชุมชนนะครับที่ได้เข้ามาช่วยเหลือเรียกได้ว่าไม่ทอดทิ้งกันในยามยากแบบนี้นะครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าการลงพื้นที่ลงไปของเจ้าหน้าที่นะคะก็น่าจะสร้างกำลังใจให้กับทุกคนทั้งสามชีวิตในครอบครัวนี้เลยนะคะ
ครับ